โฟร์ อี App คำแนะนำวิธีการคัดลอกการเทรด การคัดลอกเทรด เปิดแอป โฟร์ อี แล้วคลิกคัดลอกการซื้อขายบนหน้าแรก คลิกที่ส่วนสัญญา คลิกปุ่มตัวกรอง เพื่อกรองเทรดเดอร์ตามเงื่อนไขต่างๆ เลือกผู้ซื้อขายที่ต้องการติดตามแล้วคลิกทำตามคำสั่ง เลือกจำนวนเงินคงที่ หรืออัตราส่วนคงที่ ป้อนมาจิ้นจำนวนอย่างต่ำ สิบ ยู เอส ดี ที และจำนวนเงิน ป้อนอัตราส่วนจุดทำกำไรและหยุดขาดทุนในตั้งค่าขั้นสูง ติ๊กปฏิบัติตามข้อตกลงผู้ใช้ คลิกยืนยัน การสิ้นสุดการคัดลอกเทรด คลิกที่หน้าทำตามคำสั่ง คลิกเลือกเทรดเดอร์ที่ได้ติดตามคำสั่งซื้อ คลิกสิ้นสุดการสั่งซื้อ คำเตือน ราคาของสินทรัพย์เสมือนมีความผันผวนอย่างมาก โปรดจัดสัดส่วนการทำกำไรและหยุดการขาดทุนอย่างสมเหตุสมผล เพื่อลดความผันผวนของมูลค่าสุทธิ การคัดลอกเทรดเสร็จสมบูรณ์